เอาเอาชิบะมาจากไหน
ในพ็อปในพ็อป
ยืมคุณยามาโมโตะมา
คุณยามาโมโตะ
เฮ้ยเอ้าเพื่อนเพื่อน ขอโทษเลยเพื่อน เพื่อน
อะไรอะไรเหี้ยเด็กชาย
เพื่อนหนึ่งใบเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมแค่ทดสอบนะ อ๋อคือ
ชายเด็กชาย
หนึ่งหนึ่งใบไอ้เจ๊โดนแล้วเพื่อน กระเป๋าหนึ่งสี่สองสองเพื่อน
ไอ้ดาวสั่งใช้มึงหมดจะให้กูไม่เหรอมึงบอกมีลำโบงจะให้ตังค์กูไม่เหรอ
นะกระเป๋าอะไร
ไม่ขายเลยไม่ต้องขาย
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
เจ็ดสี่เจ็ดสี่มาล้านนึงไง
ไม่
มึงบอกกูไม่มึงสัญญากูไม่เหรอ
กระเป๋าอะไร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 
มึงจะให้กูล้านหนึ่งไม่เหรอก
ระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรเขาไม่พูดเยอะดีกว่า
เจ็ดสี่
ไอเจนมีให้ป่ะเจนมีให้ป่ะเจนมีให้ป่ะชิวๆ มีให้ป่ะ
เฮ้ยกูไปหาว่า
ไม่เจนมีให้ป่ะเจนมีให้ป่ะเจนมีให้ป่ะไหนโอนดิ
เฮ้ย
ไปรถกูไปรถกู
ไอเจนเอ้ยไอเจนโอนดิไอเจนโอนดิไอเจนโอนดิ
ไม่มีตังค์ที่ให้ลำโพงไปแล้ว
โอนดิไอเจนโอนดิ
โอนที่ไม่มีตังค์แล้ว
เอาง่ายเดี๋ยวพวกไออาร์เธอร์อะไรที่มันบอกไม้ร้านเดี๋ยวบอสกูนี่มาเดี๋ยวบอสกูนี่มา
ดีๆเพื่อนไป
กูแบบมึงเอาตังค์ร้านนึงไปลง Poker นะ
เอ้าทำไมใจถึงคนเราอะ
ไอเจไอเจโดนยังมีตังค์ว่าเจนมีตังค์ว่าไม่ไม่ไม่เพื่อนอ่ะคำว่าเพื่อนอ่ะมันมีค่าเยอะกว่าอยู่แล้วเว้ยแค่เงินล้านเดียวอ่ะมันหาไม่ได้เพื่อนแต่ว่าดูใจ
ไอ้เหี้ยใส่ตังค์
ไม่แต่ดูใจไม่ดูใจอันนี้ดูใจไง
ไม่ผมทดสอบนายเฉยดับเมื่อกี้ผม
ไม่ คือจะทดสอบหรือไม่ทดสอบอ่ะผมก็มีตังค์โอนให้เพื่อน
ห้าเจ็ดเก้าผมขอแสนนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ผมโอนไปแล้วไงเพื่อนนายโอนยัง
เฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะมีแบบตกปลาออโต้วะแบบแพ็คอะกูอยากเลยเนี่ย กูอยากมานั่งฟังคนเขียว
เอาแบบคำเดียวง่ายๆอ่ะง่ายๆอ่ะ
หาวัดไม้ร้านหนึ่งครับหาวัดไม้ร้านหนึ่ง
มา
มาครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
มามาเลยมาเลยชิวเช่
บอก
เฮ้ยน้องเองโดนอะไรบอกเขาไป ไม่เองโดนจับหลอยปะวันนี้โดนจับหลอยยัง
จับหลอย
จับหลอยยังเองโดนยังวันนี้จับหลอยอะ
ไอ้บอลบอลลูกดิบอลลูกรุ่นใหญ่จะวัดกันบอลลูกดิบอลลูกดิรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จะวัดกันบอลลูกดิ
เปิดไพ่เร็วหน่อยเปิดไพ่เร็วหน่อยเปิดไพ่เร็วหน่อยเปิดไพ่เร็ว
บอลลูกดิ
มันกดตังค์มาแล้ว
เฮ้ยให้มันเล่นก่อนพี่ห้าแสนเนี่ย
กดตังค์ก่อนกดตังค์ก่อนกดตังค์ก่อน
ดู
ไว้ดูไว้ดูไว้รุ่นใหญ่
ลุกดิลุกดิตัวเนี้ยจอดมาแล้วหมื่นลุกดิ
จอดมาแล้วร้านเนี่ยดูไว้ดูไว้
เฮ้ยพี่ดับพี่ดับลุกก่อนพี่ดับผมขอวัดกับพี่แจ็คก่อนพี่ดับลุกก่อนพี่ดับพี่ดับลุกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมามาแล้วแสนลุกก่อน
พี่ดับลุกก่อนพี่ดับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องจนจนอะออกไปก่อนน้อง
ลุกดิพี่ดับลุกก่อน
เอามืออีก
เฮ้ยกูขอหัวจริงนะเนี่ย
เอาไงกูลุก
ขอหัวจริงนะ
กูลุก
ไม่ใช่ตัวนั้นพี่
คือคืออะไรคุณ เฮ้ยคุณผมลุกไม่ได้คุณ
กด เอ ซี เอ ซี สวย yes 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 yes
ฮัลโหล
yes
สามสิบวินะครับสามสิบวินะลงไม่ทัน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 นะสามสิบวินะสามสิบวิ
โจโจโจ
อันนี้เหลี่ยมมังกร
โจเต็ม yes นะ yes นะ yes
ฮัลโหลผมแจ้งไปนะแทงมั่วผมไม่โอเคนะ
เด้อ
แต่การพนันมันไม่เข้าใครออกใครถูกไหมพี่
กดผิด
เออ yes yes
ได้แค่นี้
หนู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 
ฟังนะคือกินข้าวมา กูไม่หิวข้าวแค่นั้นแหละ
พี่แจ็ค
พี่แจ็คไม่เปิดไพ่เลยพี่แจ็คไม่เปิดไพ่เลยพี่
พี่แจ็คฟัง
ใหญ่เขา
เฮ้ยรอรอแป๊บรอแป๊บสามสิบวิสามสิบวิ
สวยคมหรือเปล่า
Yes
อันนี้คมหรือเปล่าพี่ชาย
แป๊บนึงหนู
ใหญ่เขาจับหน่อยนะใหญ่เขาซดนะ
มาลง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 
พี่ลงดิพี่ลงดิพี่แจ็คพี่ก่อนอ่ะ
พี่แจ็คพี่ลงลงกับพี่มันจะบอกพี่มันจะบอกสวย
Yes
สวยพี่แจ็คใหญ่เขาซดเรา
พี่ขอซดพี่ขอซดน้องชายพี่ขอซดน้องชายเหลี่ยมมังกรเกลือรู้จักปะ
สวยเลย
เหลี่ยมพวกเกมออฟโทนอะไอ้เหี้ยมากูฟาดแค่นั้นแหละกูฟาดกูรอไปทางกูฟาด
สวย
กูฟาด
โอ้ย
กูฟาดแค่นั้นแค่นั้นเปิดเปิด
เลย
เปิดเปิดตัว
เลย เฮ้ยเขามี
แดกตัว
Yes
เฮ้ยแล้วมีแป้แล้วมีแป้แล้วมีแป้
Yes Yes
เฮ้ยเขาบอกเสียงดังชิบหายเลยเขาบอกเสียงดังชิบหายเลยเบาๆ
พี่แจ็คโดนซดเนี่ย
ยังไงเหรอยังไงยังไง
เป็นพี่พี่ไม่ยอม
โดนซดเนี่ยไงพี่ชาย
ยังไงยังไง
อาร์ตอาร์ต
เลยเนี่ย
ป๊าป๊า
ยังไง
เฮ้ยสวัสดีครับ
โจกูด้วยโจ
สวยสวยพี่
เฮ้ยไม่ไม่เมื่อกี้มันผิดทางเทคนิคขอขอขอแก้ได้ป่ะขอแก้ได้ป่ะแต่ว่าแต่ว่าของเงินคืนของเงินคืนของเงินคืนตาหนึ่งได้ป่ะ
ฟังไม่ได้ไหมป๊า
ของเงินคืนของเงินคืนเรียกเจ็ดสี่เอามาเอามาให้พี่แก้หน่อยเอามาให้พี่แก้หน่อย
อะไรวะ
ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ตาแรกไม่ดูไพ่ไง
ตอนแรกมัน
แก้ไงวะ
ตอนแรกมันไม่ได้รู้เรื่องไงมันไม่รู้เรื่องไงตอนแรกอ่ะไม่รู้เรื่องไง
คืออะไร คืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยของเงินคืนแล้วขอแก้คืออะไรเนี่ย
ไม่ก็ถ้าได้ก็คืนไงก็คือร้านหนึ่งไง
มันคือการวอร์มพี่ชายผม
ใช่ไม่
มีหรอก
กูเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แตะโต๊ะมาสามวันไงไม่ได้แตะโต๊ะมาสามวันเป็นอย่างเงี้ยแหละไพ่ไม่เข้ามือ
สวยพี่ชายสวย
เจ็ดสี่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 
ไม่รู้ว่าไพ่เข้ามือไหมเนี่ยตอนนั้นเงินเข้ากระเป๋าอาร์ตกระเป๋าหนึ่งสี่สองสองน้องชายตังค์ไม่มีหรอก
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดไอ้เหี้ยดีใจฟรี
เรียวเรียวจัดเรียวจัด
ดูดูไว้ดูไว้ตานี้ดูไว้ตานี้ดูไว้เหลี่ยมมังกรฟ้าเหลี่ยมมังกรฟ้าดูไว้ดูไว้ดูไว้อ่าแป๊บนึงอ่ะมันไม่นี่ก่อนไม่นี่ก่อนแป๊บนึง
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
ดูก่อนแป๊บนึงดูก่อนเหลี่ยมมังกรฟ้าเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเหลี่ยมมังกรฟ้ารอบนี้นะเดี๋ยวมึงดูเหลี่ยมมังกรฟ้ารอบนี้นะกูบอกแค่นี้
ไม่พี่โดน
มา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 
ดูไว้ไอ้ดาวดูไว้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปัดไอ้เหี้ยปัดไอ้เหี้ยเด็กชายดูไว้ไอ้เหี้ยเด็กชายดูไว้
โจ
ฟังนะเพื่อนผมไม่เล่นผมก็มีตังค์เว้ย
สวยสวย
สวย
เหลี่ยมมังกรฟ้า
สวย
มา
สวยได้นะ
พี่ไม่มีจอบหลอยตอนนี้พี่แดกฝัดเต็มตีน
สวยพี่แจ็คสวยไม่อยากให้เขาจับหล่อยเราอยากให้เขาจับหล่อยเราพี่แจ็ค
เอออุ้มหมาเฉยเลยเอ้าเอ้า
ดูดูไว้ดูไว้ดูไว้สวย
สวย
เฮ้ยหมาไหนมาพี่เจส
ไม่พี่แจ็คอันนี้คือเหลี่ยมมังกรฟ้าเต็มตัวแล้ว
เฮ้ยขอสมาธิหน่อย
สวยมาแล้วมาแล้ว
สวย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 เจนะเจนะ
เจียวเชล
นะสวย
อ่ะตอนนี้กูไม่ได้เบ็ดมันเบ็ดมามันโดนกูบอกเลยมันโดน
สวย
แค่นั้นน้องจอบหลอยจอบหลอยกอบร้อยกอบร้อยเออเปิดไว้
เอาติดเคติดคิงติดคิง
ไว้
ติดคิง
ไว้ไว้
เราตองเราตอง
กูตองสวยสวย
ต้อง
กูกู
ต้องเก้า
เอ๊บเจอเอ๊บปึ๊บปั๊บ
เออ
สวย
ต้องเก้าสวย
สวย
สวย
สวยพี่แจ็ค
สวย
สวย
ขอขอตังคืนพี่ขอตังคืนเมื่อกี้ลอง
มามา
ลอง เลขเลขพันเนี่ย
ลองนะเราลอง
สวยเลียวนะอันนี้คือเลียวนะพี่เลียว
อันนี้เลียวอันนี้เลียว
อันนี้ตาท้าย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 
ธนาคารธนาคารไปไม่ทันธนา
ตาท้ายตาท้ายตาท้าย
คาร
อันนี้เลียว
มังกรแดงแดกเรียบน้องชาย
ธนาคารเหรอ
ลองก่อนลองก่อน
มังกรแดงมังกรแดง
ไม่ดีกว่าไม้ไม้นี้กินจริงเลยปะล่ะ
อันนี้คือไม่จอบหลอยละอันนี้คือไม่
ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงลุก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 ก่อนลุกก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยมแป๊บนึงเปลี่ยนเหลี่ยมแป๊บนึงเปลี่ยนเหลี่ยมแป๊บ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 ลุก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 สวย
สวยเยสโจฟังพี่นะเยสโจเยสนะโจ
ลงใหม่ลงใหม่ทุกคนลงใหม่ลงใหม่ทุกคนมา
เยส
เหลี่ยมมังกรแดงมันไม่เคยเสียใครง่ายๆอยู่ละ
ได้ยินเพื่อน
สวยโจเยสนะอันนี้อันนี้เยสนะเยสนะ
สับพยายาม
เยสนะ
อันนี้สับแล้วพี่อันนี้อันนี้พี่ตบไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยคนสับอ่ะพี่ให้มาสับละเอียด
เยสนะเยสนะ
ผมผมผมได้กลิ่นไพ่พี่เธอตะขาบไฟจัดอะ
เยสสวยน้องชายสวยเยสเยสนะอันนี้เยสนะโจ
มาสามสองไป
เยสนะโจเยสนะเยส
สวยมา
เยสเม็ดฟ้าเม็ดฟ้าโจเยส
ไม่ไม้นี้ผมมั่นใจจัดอะเดี๋ยวผมจะขายบ้านเดี๋ยวไปปูเสื่อตามข้างทางนอนเอาเลย
เยส
ลงเลยอะ
เยส
โจเยส
ดูไว้
ให้กำลังใจกันหน่อย
จอบร้อยจอบร้อย
เยสนะเยสนะ
สวยพี่แจ็คสวย
เอาไงมาโดนพี่แดกคู่เดียวพี่บอกเลย
เยสนะเยส
ตะขาบตะขาบไฟไม่มีผิดหวังพี่เธอ
พี่ได้อยู่แล้วพี่ฟังผม
เยส
พี่ชาย
พี่เธอฟังผมตะขาบไฟไม่มีผิดหวังพี่เลิฟ
สวยสวยเฟิร์กสวยแดกแดกแดกเปิดฮึบปั๊บเออติดเก้าเว้ย
สวยสวยสวย
สวย
สวยพี่เธอ
กูสเตทกูสเตทกูสเตท
สเตท
กูฟูเอากูฟูเอากูฟูเอา
สเตท
กูฟูเอา
สเตทพี่เดินสเตทไอ้เหี้ยพี่เดินสเตทพี่เดินสเตทไอ้เหี้ยสเตทสเตทเฉยสเตทจริง